สวัสดีค่ะ Welcome to Channel Uri in UK จ้า สบายดีสุผู้สุคนเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่เมืองไทย แล้วก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกเลยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้อุ้มจะมาอัปเดตเรื่องการฉีดวัคซีนเนาะค่ะเนาะ ฉีดวัคซีนของ Moderna ตามที่ ถ้าผู้ใดติดตามอุ้มเนาะค่ะเนาะ คลิปที่แล้วนี่อุ้มเคยเว้าไว้ว่าอุ้มฉีดวัคซีนของ Moderna เนาะค่ะเนาะ ของบริษัท Moderna หรือยี่ห้อ Moderna ของอเมริกา แล้วอุ้มก็เล่าให้พี่น้องฟังว่าอุ้มฉีดมาได้ 5 มื้อแล้วบ่มีผลข้างเคียงหยังเลย แค่ปวดแขนซื่อๆ ตอนนี้มันบ่แม่นแล้วจ้า อุ้มเลยต้องออกมาทำคลิปใหม่ อัปเดตใหม่เนาะค่ะเนาะ อัปเดตใหม่ว่าอาการแล้วก็ผลข้างเคียง หรือว่าอาการแพ้ของวัคซีน ผลข้างเคียงของวัคซีน Moderna เป็นแบบใด อุ้มจะมาเว้าพี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เพื่อพี่น้องคนใดที่กำลังคิดจะไปฉีดวัคซีนของยี่ห้อ Moderna จะได้รู้ไว้เนาะค่ะเนาะ จะได้เป็นไกด์นำว่าฉีดของ Moderna จะมีอาการแบบนี้แบบนี้เนาะ อาการคือของอุ้มบ่ อีหยังซี้เนาะ ก็ถ้าผู้ใดไปฉีดมาแล้วมีอาการของอุ้มจะได้บ่ต้องเกิดความวิตกกังวลเนาะค่ะเนาะ มีวิธีแก้จ้า จ้า อุ้มไปฉีดวัคซีนของ Moderna มาเมื่อวันที่ 20 เมษาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อุ้มก็ถ่าอีก 5 มื้อแล้วจั่งออกมาทำคลิป คลิปที่แล้วนี่ออกมาอัปเดตผลข้างเคียงของ Moderna อุ้มบอกว่า 5 มื้อแล้วที่อุ้มบ่มีผลข้างเคียงหยัง แค่ปวดแขนซื่อ บ่แม่นแล้วจ้า ก็เลยต้องมาคุยใหม่ มาเว้าใหม่ว่า หลังจากมื้อที่ 5 มื้อที่ 6 ยังบ่มีอาการหยังจ้า แค่ปวดแขนธรรมดา บ่มีปวดหัว บ่มีวิงเวียน บ่มีอาเจียน บ่มีอาการหยังเลย ปวดแขนคือฉีดวัคซีนธรรมดาจ้า ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ย เจ้าของแข็งแรง ภูมิใจว่าเจ้าของสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ ที่ไหนได้พี่น้องเอ้ย มื้อที่ 7 ค่ะ แขนบวมพี่น้อง แขนบวมเป็นแบบนี้เลยจ้ะ มันแบบนี้เลยค่ะเนาะ แขนบวม แขนบวมแล้วก็เป็นผื่นจ้ะ ทั้งบวม ทั้งผื่น เป็นผื่น เขาเอิ้นว่าผื่นเหมือนผื่นลมพิษน่ะจ้ะ เป็นผื่นบวมแดง มื้อที่ 7 จะเป็นผื่นนิดนึง มื้อที่ 8 มื้อที่ 9 จะบวมแล้วก็แดงเป็นผื่นปื้นแดงเลยจ้ะ แล้วก็จะคัน คันพี่น้อง คันยิบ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 เลยจ้ะ อาการคัน คันตรงวัคซีนที่ตรงตุ่มวัคซีนที่เฮาฉีดเนาะจ้ะเนาะ จะมีอาการบวมแดงแล้วก็คัน คันมื้อที่ 8 กับมื้อที่ 9 จ้ะ คัน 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 พอมื้อที่ 9 ตกแลงมา มื้อที่ 9 ตกแลงมาเนาะจ้ะเนาะ มีอาการปวดหัว ปวดหัวแล้วก็เป็นไข้ โตลุ่มๆ ยังไข้อ่อนๆ เป็นครั่นเนื้อครั่นโต คือจั่งเฮาจะเป็นไข้จ้ะ อุ้มก็ เอ๊ะ นี่มันเป็นอาการแพ้วัคซีน หรือว่าอากาศเปลี่ยน หรือว่าเฮาติดโควิด ก็คอนฟิวส์ ก็งง งง ก็ งงกับความเป็นอยู่ของเจ้าของ งงกับชีวิตอะจ้ะ มันมีสามอย่างแม่นบ่ล่ะ ตอนนี้สามสถานการณ์ก็คือ หนึ่ง ติดโควิดบ่ อาการแบบนี้ สอง ก็คืออากาศเปลี่ยนบ่ เพราะอากาศประเทศอังกฤษ เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฝน แม่นบ่ อันที่สามก็คือฉีดวัคซีน แต่ว่าอุ้มก็เลยเข้าไปศึกษาเนาะ เข้าไปค้นหาค้นคว้าหาใน Google เนาะ ไปเสิร์ชหา เขาบอกว่าเป็นอาการผลข้างเคียงของวัคซีน แต่อุ้มก็ยังบ่แน่ใจอีกค่ะ โทรไปถามหาหมู่ หมู่อุ้มเป็นหมอ เมื่อก่อนนี่อุ้มทำงานโรงพยาบาล อุ้มก็เลยโทรไปหาหมู่ที่เป็นหมอเนาะจ้ะเนาะ เป็นหมอเป็นพยาบาล เขาก็เลยว่า อ๋อ เป็นผลข้างเคียงของวัคซีน แต่ว่าบางคนอาจจะเป็นภาย 3 มื้อแรก บางคนอาจจะเป็น 5 มื้อแรก แต่บางคนก็เป็นคืออุ้มจ้ะ เป็นคืออุ้มคือหลังอาทิตย์หนึ่งแล้ว อาทิตย์หนึ่งเป็น ฉีดมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว จั่งค่อยมีอาการ อาการของผลข้างเคียงจั่งค่อยออกจ้ะ ของอุ้มนี่ 7 มื้อ มื้อที่ 8 มื้อที่ 9 ผลข้างเคียงของวัคซีน Moderna จั่งค่อยออก อาการแพ้จั่งค่อยออกจ้ะ เดี๋ยวมาต่อกันเลย ก็คือมื้อที่ 9 มีอาการไข้โตลุ่มๆเนาะจ้ะเนาะ โตลุ่มๆ ครั่นเนื้อครั่นโต ไข้ยังบ่ขึ้นสูงจ้ะ ก็โตลุ่มๆ คือจั่งเฮาสิเป็นไข้ อุ้มก็กินพาราไป 2 เม็ดจ้ะ ก่อนนอนกินพาราไป 2 เม็ด อาการจะเกิดตอนแลงๆของวันที่ 9 เนาะ แล้วก็เนาะ วันที่ 10 หลังจากที่ฉีดวัคซีนมาได้ 10 มื้อ มื้อที่ 10 เนาะจ้ะเนาะ มื้อที่ 10 ก็จะเป็นไข้จ้ะ เป็นไข้ อาการโตลุ่มๆนี่บ่มีแล้วจ้ะ เป็นไข้เลย อาการครั่นเนื้อครั่นโตก็บ่มีแล้ว ก็คืออาการไข้ ไข้ขึ้น ไข้ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็มีไอแคกๆๆๆนิดๆหน่อยๆจ้ะ แต่ว่าเป็นไข้เลย อุ้มก็เลยกินพาราไป 2 เม็ด กินพาราตอนเช้า 2 เม็ด แล้วก็ประมาณบ่ายๆ อุ้มก็กินอีก 2 เม็ด ก่อนนอนก็กินอีก 2 เม็ดจ้ะ ก็บ่ถึงกับรุนแรงจ้ะ อาการบ่ได้รุนแรง ก็เป็นไข้ธรรมดา ปวดหัวเป็นไข้ธรรมดาจ้ะ แล้วอาการคลื่นไส้อาเจียนหยังบ่มีจ้ะ บ่มี มีแต่เป็นไข้ธรรมดา เป็นไข้แล้วก็ปวดหัวธรรมดา พอย่างเข้ามาวันที่ 11 คือหลังจากที่อุ้มฉีดวัคซีนมาได้แล้ว 11 มื้อเนาะค่ะเนาะ 11 มื้อ คืออาการก็ดีขึ้นจ้ะ อาการไข้ที่เป็นไข้ขึ้นสูงก็ลดลงจ้ะ อาการคือมันจะกลับมาโตลุ่มๆคือเก่า กับอาการไข้นี่รู้สึกว่าลดลง อุณหภูมิในร่างกายก็รู้สึกว่ามันจะลดลง อาการไอก็บ่ค่อยมีแล้วจ้ะ ก็แค่ปวดหัว ตัวร้อน โตลุ่มๆธรรมดาเนาะค่ะ อันนี้เป็นมื้อของวันที่ 11 วันที่ 12 จ้ะ วันที่ 12 นี่ก็คือกัน ก็โตลุ่มๆ อุ้มก็ เอ๊ะ มันเป็นหยังคือบ่เซาจักเทื่อ พาราก็กิน กินจั่งใด กินพาราไปเช้า กลางเว็น ก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ กินสามเวลา ครั้งละ 2 เม็ด 2 เม็ด บ่เซาค่ะพี่น้อง อาการไข้โตลุ่มๆ แล้วก็ปวดหัว บ่เซาจักเทื่อ เอ๊ะ มันเป็นหยัง มันคือบ่เซา บาดนี้เฮ็ดจั่งใดฮู้บ่ อุ้มมาเซาย้อนยาฟ้าทะลายโจร เพราะว่ามื้อวันที่ 11 น่ะ อุ้มก็กินยาฟ้าทะลายโจรอยู่ 2 เม็ด กินแค่นั้น แล้วก็บ่กินอีกเลย พอมาวันที่ 12 มันบ่ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ อุ้มก็เลยเอาฟ้าทะลายโจรมากินอีกเลยค่ะ มื้อวันที่ 12 ก็คือ โน วันที่ 13 จ้ะ วันที่ 13 ขอโทษค่ะ เมื่อวันที่ 13 ฉีดยาได้มา 13 มื้อ อุ้มกินฟ้าทะลายโจรเช้า กลางวัน ก่อนนอน ตกไปมื้อหนึ่ง 6 เม็ด ฟ้าทะลายโจร 6 เม็ดจ้ะ กินมื้อเดียวหายค่ะพี่น้อง วันที่ 14 วันที่ 14 อาการไข้ อาการไอ อาการปวดหัวหายเป็นปลิดทิ้งจ้า สิหายก็มาหายย้อนฟ้าทะลายโจร แต่ว่าก็บ่แน่ บ่รู้นะว่าหายย้อนฟ้าทะลายโจรบ่ อาจจะเป็นเพราะว่าผลข้างเคียงหรือว่าอาการแพ้วัคซีนนี่ มันเพลาลง มันเทาลงก็ได้ อุ้มก็บ่ได้เข้าข้างว่าพาราบ่ดีหรือฟ้าทะลายโจรดี คล้ายๆ กับว่าอาการของเฮามันบรรเทาลงมั้งค่ะ เนาะ คิดว่าอาการมันบรรเทาลง พอมากินฟ้าทะลายโจรมันก็เลยหายจ้ะ บัดนี้ถ้าผู้ใดไปฉีด Moderna วัคซีนโมเดอร์นาเนาะค่ะเนาะ มีอาการคือจั่งอุ้มเนี่ยก็บ่ต้องตกใจ ช่วงบางคนจะเป็นช่วงแรกๆ 3 มื้อแรกจ้ะ 3 มื้อแรกหรือว่ามื้อแรกเลย บางคนจะเป็น 5 มื้อต่อมา บางคนก็เป็นเนี่ย คือจั่งอุ้ม ฉีดมาได้ 7 มื้อ มื้อที่ 8 ที่ 9 จั่งค่อยมีอาการจ้ะ อาการบ่ได้รุนแรง แล้วก็บ่ได้อันตรายพร้อม เพราะฉะนั้นแล้ว อุ้มก็เลยออกมาทำคลิปให้พี่น้องเป็นความรู้เนาะค่ะเนาะ เป็นความรู้ให้พี่น้องกำลังจะตัดสินใจไปฉีดวัคซีนของยี่ห้อ Moderna จ้า จ้ะ คลิปนี้ก็มาเว้ามอยส่ำนี้แหละค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ มาเว้าให้พี่น้องฟังซื่อๆ มาเพิ่มความรู้ให้พี่น้องได้รับฟังรับชมว่า ฉีดวัคซีนมาแล้วบ่มีผลข้างเคียงร้ายแรงอีหยังที่น่ากลัวเนาะค่ะเนาะ ของยี่ห้อ Moderna แต่ว่าของยี่ห้ออื่นก็คล้ายๆ กัน ของหมู่อุ้มฉีดแอสตร้าเซเนกา ก็อาการผลข้างเคียงคล้ายๆ กันค่ะ ปวดหัวตัวร้อน เป็นไข้ตัวลุ่มๆ แต่ว่าคนฉีดแอสตราหลาย ประเทศอังกฤษคนส่วนมากจะฉีดแอสตรา ผู้เฒ่าเพิ่นฉีดไฟเซอร์ เพิ่นก็เป็นคือกันจ้ะ เป็นไข้ตัวลุ่มๆ คือกันจ้ะ แต่ว่า Moderna นี่ยังบ่เคยได้ยินว่าผู้ใดฉีด บัดนี้อุ้มเป็น ในกลุ่มของอุ้มนะ เนี่ยบ่ได้ว่าหมายถึงกลุ่มของอุ้มเนี่ย มีอุ้มคนแรกที่ได้ฉีด Moderna หมู่ก็เลยอยากรู้ หลายๆ คนก็เลยอยากรู้จ้ะ หมู่ก็ส่งข้อความมา เฮ้ย มีอาการแบบใด Moderna คือของเฮาบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ อุ้มก็เลย เออ เดี๋ยวทำคลิปให้เบิ่ง <laughs> เพราะว่ารุ่นต่อไปเนาะค่ะเนาะ รุ่นต่อไป รุ่นน้อยๆ อายุประมาณต่ำกว่า 30 อาจจะได้ Moderna กับไฟเซอร์จ้ะ อันนี้ของประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าของประเทศไทยก็ได้ยินข่าวเร็วๆ นี้ว่า Moderna จะเข้ามาเดือนหน้า แอสตร้าเซเนกาก็เข้ามาเดือนหน้า แต่ว่าแอสตร้าเซเนกาเป็นการผลิตของคนไทยเอง ของโรงงานไทยเอง ของบริษัทสยามไบโอเอ็นเทคเนาะค่ะเนาะ แอสตร้าเซเนกาของไทย แล้วก็อันนี้ฟรีจ้ะ บ่ได้เสียเงินที่อุ้มตามติดตามข่าวมา แต่ว่า Moderna เสียเงินจ้ะ อาจจะเป็นเข็มละ 1,200 ถึง 1,500 หนึ่งเข็มต่อหนึ่งเข็มเนาะค่ะเนาะ สองโดสก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท เดี๋ยวอุ้มจะมาอัปเดตข่าวเรื่อยๆ ให้พี่น้องได้รับฟังรับชมกันเนาะค่ะเนาะว่าวัคซีนหรือว่าสถานการณ์โควิดของประเทศอังกฤษแล้วก็ของประเทศไทยเป็นแบบใดแน่ ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้รอดปลอดภัย โชคดีมีแฮง โชคดีร่ำรวยถูกหวยทุกงวดนะคะ อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนจากโควิดเด้อจ้า สู้ๆ นะคะ การ์ดอย่าตกนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ